ต่อจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสถามต่อว่า ถ้ามีพราหมณ์หนุ่ม ผู้ไม่ได้ ศึกษา มาอาสา หรือถ้ามีแพทย์หนุ่มผู้ไม่ได้ศึกษา เข้ามาอาสา หรือถ้ามีสูตรหนุ่มผู้ไม่ได้ ศึกษาไม่ได้ฝึกปรือ ไม่มีความชำนาญ ไม่เคยประลองในการสู้รบนะ เป็นคนขลาดหวาดสะดุ้งมักวิ่งหนี มาอาสารบ พระองค์พึงชุบเลี้ยงคนนั้นหรือ และพระองค์พึงต้องการคนเช่นนั้นหรือ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้ ทูลตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่พึงชุบเลี้ยงคนเช่นนั้น และข้าพระองค์ก็ไม่ต้องการคนเช่นนั้นเลย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสตอบไปว่า มหาบพิตร พระองค์จะทรงเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ถ้าในที่นี้ นะ พึงปรากฏ ถ้าในที่นี้มีการยศ มีการยุทธนะ มีการรบกัน พึงปรากฏเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ สงครามพึงประชิดกัน ถ้ามีกษัตริย์หนุ่ม มีแพทย์หนุ่ม มีพราหมณ์หนุ่ม มีสูตรหนุ่ม ผู้ เป็น นักการศึกษา ผู้ ศึกษาดีแล้ว ผู้ได้ฝึกปรือแล้ว มีความชำนาญ ได้ฝึกการยิงมาแล้ว เป็นคนไม่ขลาด ไม่หวาดสะดุ้ง ไม่หลบหนี มาอาสารบ พระองค์จะพึงชุบเลี้ยงคนนั้นหรือ และพระองค์ จะพึงต้องการคนเช่นนั้นหรือ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้ทูลตอบว่า ข้าพระองค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์พึงชุบเลี้ยงคนนั้น และข้าพระองค์ พึงต้องการคนเช่นนั้น นะ เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลได้กราบทูลเช่นนี้ องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสต่อไปว่า ฉันนั้นนั่นแลมหาบพิตร แม้หากว่ากุลบุตรออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต จากตระกูลใด และกุลบุตรนั้นเป็นผู้ละองค์ห้า เป็นผู้ประกอบด้วยองค์ห้า ทานที่ทายกให้แล้ว ในกุลบุตรนั้นจากตระกูลนั้นก็ย่อมมีผลมากเช่นเดียวกัน แล้วพระองค์ก็ตรัสต่อไปว่า องค์ห้าอะไรบ้าง อันกุลบุตรนั้นพึงละ คือหนึ่งกามฉันทะความพอใจในกาม อันกุลบุตรนั้นละได้ สองพยาบาทความคิดปองร้าย อันกุลบุตรนั้นละได้ สามขีณมิทะ ความหดหู่ความเสื่องซึม อันกุลบุตรนั้นละได้ สี่อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่าน ความรำคาญใจ อันกุลบุตรนั้นละได้ ห้าวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย อันกุลบุตรนั้นละได้ องค์ห้านี้แล อันกุลบุตรนั้นละได้ นี้เป็นองค์ห้าที่ควรละ และกุลบุตรนั้นก็ละได้ กุลบุตรนั้นยังเป็นผู้ประกอบไปด้วยองค์ห้าอีก คือกุลบุตรนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยศีลขันธ์ อันเป็นของพระอเสขะ คือกองแห่งศีล ประกอบด้วยกองแห่งศีล อันเป็นของพระอเสขะ กุลบุตรนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยสมาธิขันธ์ กองแห่งสมาธิ อันเป็นของพระอเสขะ กุลบุตรนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยปัญญาขันธ์ คือกองแห่งปัญญาอันเป็นของพระอเสขะ กุลบุตรนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยวิมุตติขันธ์ คือกองแห่งความหลุดพ้น อันเป็นของพระอเสขะ และห้ากุลบุตรนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยวิมุตติญาณทัศนขันธ์ อันเป็นของพระอเสขะ กุลบุตรนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยองค์ห้านี้แล ทานที่บุคคลให้แล้วในกุลบุตรผู้ละองค์ห้าได้ และเป็นผู้ประกอบด้วยองค์ห้าเหล่านี้ได้ ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ฉะนั้นถ้าเราจะคิดถึงเรื่องของทาน การที่เราทำบุญให้ทาน เบื้องแรกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าแล้วจิตเลื่อมใส ในที่ไหน เมื่อเลื่อมใสแล้ว เราจะทำบุญในที่ไหน อย่างท่านสาธุชนทั้งหลายก็เลื่อมใสในคุณแห่งพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ เลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนา เลื่อมใสในพระภิกษุสมณเณร แล้วเราจะทำบุญที่ไหน ก็ทำบุญในพระภิกษุสมณเณร ในพระภิกษุสมณเณรผู้มีองค์องค์คุณอย่างไร ณ วัดสามพระยาของเรานี้ เป็นที่ เลื่องลือ มีชื่อเสียง โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ จัดให้มีการอบรมบาลีก่อนสอบ ซึ่งสำนักเรียนวัดสามพระยาของเรา ทำกันมาติดต่อกันหลายสิบปี โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เพื่อพัฒนาให้พระภิกษุสามเณร ได้มีสติปัญญาบวชมาแล้วศึกษาเล่าเรียน ญาติโยมก็ นี่แหละ เห็นพระภิกษุสามเณรจากทั่วประเทศ มาศึกษาเล่าเรียนแล้ว ก็ช่วยสนับสนุนพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในการที่จะ บำรุงพระภิกษุสามเณร ในเรื่องของข้าวปลาอาหาร ที่พักที่อยู่ที่อาศัยน้ำไฟต่างๆ เหล่านี้ ที่ทำได้ก็ด้วยญาติโยมทั้งหลายเป็นผู้มีสติปัญญา เห็นนะ หวังความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นกับพระภิกษุสามเณร หวังความเจริญให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา วัดสามพระยาของเรา ได้ พระเดชพระคุณเป็นเหมือนธงชัย นำพาเราสร้างบุญสร้างกุศลให้กับพระพุทธศาสนา ไม่หลง ไม่หลง ฉะนั้น นี่ก็คือทานที่มีผลมาก มีอานิสงส์มาก ใจของเราเลื่อมใส ในที่ไหน แล้วเราควรให้ทานในที่ไหนเราก็เลือกเอา ฉะนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้สุคตศาสดา ได้ตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลดังนี้แล้ว พระองค์จึงได้ตรัส พระคาถาประพันธ์ ต่อไปอีกว่า ธรรมคือขันติและโสรจะ ตั้งอยู่ในบุคคลใด คือขันติความอดทนโสรจะความเสงี่ยม ตั้งอยู่ในบุคคลใด บุคคลพึงบูชาบุคคลนั้น ผู้มีปัญญา พึงบูชาในบุคคลนั้นผู้มีปัญญา ผู้มีความประพฤติเยี่ยงพระอริยะ แม้เขาจะมีชาติตระกูลต่ำก็ตาม มีชาติตระกูลต่ำก็ตาม นะ นี่ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เรา ฉะนั้นลูกเณรน้องเณรมาจากไหนโยมก็ศรัทธาที่จะช่วยพัฒนาบุคคลเหล่านี้ให้มีคุณภาพ ท่านได้บวชในพระพุทธศาสนาของเรา เราก็ช่วยกัน อย่างนี้แหละทานของเราจึงจะมีผลมากมีอานิสงส์มาก และพระองค์ตรัสต่อไปว่าบุคคลพึงสร้างอาสมอันเป็นที่รื่นรม อาราธนาภิกษุผู้เป็นพหูสูตรทั้งหลายให้อยู่ณที่นั้น พึงสร้างบ่อน้ำไว้ในป่าที่กันดาร และสร้างสะพานในที่เป็นที่หล่ม พึงถวายข้าวน้ำของเคี้ยวผ้าและเสนาสนะในท่านผู้ซื่อตรงทั้งหลาย ด้วยใจอันเลื่อมใส นี่แหละ ใจเราเลื่อมใสที่ไหนนะ แล้วพระองค์ตรัสต่อไปว่า เมฆมีสายฟ้าแลบแลบปลาบ มียอดตั้งร้อย คำรามอยู่ ตกรดพื้นแผ่นดิน ทำที่ดอนและที่ลุ่มให้เต็มได้แม้ฉันใด ทายกผู้มีศรัทธาผู้เป็นบัณฑิตได้ฟังธรรมแล้ว ตกแต่งโภชนาหาร เลี้ยงถวายทาน และเมื่อทายกเหล่านั้นบรรลือเสียง ก็เหมือนกับเมฆคำราม เมื่อฝนฝนคือทาน ตกลงบ่อยๆ สายทานแห่งบุญอันไพบูลย์นั้น ก็ย่อมหลั่งรดทายกผู้ให้นั้น ฉันนั้นเหมือนกัน เนี่ยผลบุญของเราก็จะเป็นผลบุญที่ไพศาล เป็นมหาทานที่มีผลมาก มีอานิสงส์มาก ฉะนั้นเราโชคดีได้อยู่วัดสามพระยา เป็นอุบาสกอุบาสิกาของวัดสามพระยา มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นนักการศึกษาให้การทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในการส่งเสริมพระภิกษุสามเณรให้ศึกษาเล่าเรียน พระเดชพระคุณสนใจตรวจตราดูแลการศึกษาของลูกพระลูกเณรตลอดทุกวันไม่เคยขาด ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ก็ ทำบุญในหนทางนี้ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไว้ในพระสูตรที่อาตมาภาพ ได้ยกขึ้นมาณเบื้องต้นนั้น บัดนี้เห็นว่าสมสมัยได้เวลา ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ เดชเดชานุภาพแห่งองค์หลวงพ่อพุทธเกศร พระประธานประจำพระอุโบสถวัดสามพระยา หลวงพ่อนั่ง หลวงพ่อนอน หลวงพ่อสมปรารถนาในวิหาร บารมีธรรมในพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ฟื้นชุตินทรมหาธีระ และพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดสามพระยาทุกรูปทุกองค์จงดลบันดาลประทานพร ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้โดยทั่วกันและ จง เป็นผู้ ประกอบด้วยพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ อาตมาภาพพระประธานแสดงพระธรรมเทศนาสมสมัยได้เวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
ค่ะ